เขามันว่าที่ว่า บอกคนคนเจ้าเสียวบาปเขาดีว่าที่ว่าอยู่ เอาไหม เอาไปหันยังมึงเร็วเอามาให้กูได้เพียงมันนะเอาเงินหกสิบบาทให้พาดให้พาดเจ้าเราให้ว่าอย่าพาดบ่ลุกว่า เจ้าขอนอนแล้วสนุก น้องก็บ่พอใจเงิน ว่ากัน ว่า บ่ไปเนาะเขาเผือก หายครับ บอกว่าหายนะ โอ้
และทำไมกรณีของเสี่ยเบ้นถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์
ข้างข้างแน่เถอะวะ นี่ตรง
เหมือนกับกรณีของสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะครับ
ท้องหาของข้างข้างแน่เถอะวะ โอ
ประเด็นนี้ก็ร้อนไป้ถึงพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับ รองผบตร ก็ออกมาพูดถึงการแชร์ข้อความผ่านไลน์ของกลุ่มตำรวจและก็สื่อมวลชน
เอาถิ่มเลย เอาตักมาหนึ่ง ไปกินกินโทษกินโลดกินโลด
คือพูดง่ายๆ
สาธุ สวัสดีครับ ผมเพื่อนแม่พี่น้องครับวันนี้มาเจอผมบ่าวจาครับ หัวหน้าซอยพาเซครับเอาทักทายพี่น้อง เป็นไงเมืองไงมื้อนี้เอา
ผม เสมอผมบ่ได้ไปใส่มาใส่ครับ ผม
ที่คอกงัว
ผมเฮ็ดของผมเฮ็ดอันเฮ็ด เฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านให้ของงัวครับ
เอาพอแล้วใบน่ะถือเอา
ผมเสมอเสมอผมเฮ็ดบ้านให้ของงัวครับ
ใบทักใบเนี่ยไหม
อยู่แถวติดติดหนองนะครับ
มีดอกครับนี่
เฮ็ดเฮ็ดบ้านของงัวครับ
อ่ะ อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้งัวครับ
อ่า
ไม่ใช่ให้งัวครับเฮ็ด
วันนี้พูดไทยนะครับพูดไทยวันนี้อ่า
เฮ็ด เฮ็ดบ้านนะเฮ็ดบ้านให้ของงัว ไม่ใช่เฮ็ดเฮ็ดของงัวครับเฮ็ดบ้านของงัว แต่ว่าได้มาประมาณอีกสองอาทิตย์แล้วครับยังยังได้ครึ่งครับ
ครับเอา ยกโอ้ยทำงานทำเงินครับ
เอานี่ครับเนี่ย
เอาดึกดึกดึก
อาจินด้วยกันนะ
เอาจวดเข้าไป
ครับ ไอ้พระกินข้าวยังไหมครับเนี่ย
เอาเอาลากไปผมจวดเนาะ อ่า
เดี๋ยวไปสิ
วาย ของแก่เลย
ไปนะครับ
อืม ฮะ อ่าโซ่มือเนี่ย
ย่างเสียบไป
อูไก่อูไก่ครับอืม
ใส่ใส่
ไก่ห้าปีแล้ว
ใส่ ถึงไม่พร้อม
ไก่ถุงไฟพร้อมอ่าเอาเอากินหน่อย ครับ กินก้อนกินก้อนจะเพิ่มไป
จากเดือนในสารบ้านเกิดเมืองนอน
วันนั้นกินเลยขนาดร้องเพลงแล้ว
ละเลละครหมดชีวิตเศร้า
ไม่กันหรอก
จากพ่อไม่มา ผมผมผมไม่กินข้าวเลยครับคืนนี้ผมไม่กินข้าวครับ
เดี๋ยวไปโทษต่อ
ผมผมแบบไปมาลงมาครับ ผมกินไม่ได้ครับกินข้าว
อยู่ไปกันทันที มันตาย
โอ้ไม่ใช่ไม่ได้ไปงานอย่างนี้ อืม ผมกินมา
รถเกิด
มื้อนี้ก็สวย
อืม
มื้อนี้ก็สวยกินไปสามอีพ่อแม่เอ้ย
อืม
อัน
เลี้ยงเนาะ
ไว้ลงมาสิเราเจอ
แต่มันบริจาคให้
เอานี่
ไม่จางอยู่เราจะจางอยู่
เอาทำก่อน
เราจะจางอยู่
กินให้เบิด
นี่ครับ
ครับ
ของแซ่บครับ
อืม
ของแซ่บ อีสานครับ แบบโนอะไรอยู่ผมแบบมาไก่ครับไก่ โนซิกเล็ก พี่แมม
จะบอกให้มึงบอกว่าจริงบอกว่าเป็นบอกว่าถือ
เออก็รู้แล้วดูรู้แล้ว
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เองไอ้ลุงเดี๋ยวเขารู้เองเออ
ภาษาจิตภาษาจิตมึงต้องบอกมึงต้องบอกมึงมึงบอกว่าเป็น
เออครับครับเดี๋ยวเขารู้เอง
เอากินก่อนกินก่อน
มึงบอกมึงบอกว่าเป็นเลย
เออ
แซ่บครับแซ่บ
อ่า เออ
มันใหญ่เพิ่นภาษาจิตบอกมึงบอกว่าถือ
ยำเนี่ยกระดูกขาคอไปง่ายเลย โอ้มันจะเสียบแท้
เข้าใจว่า บอกว่าจิตบอกบอกว่าถือ
อืม
มันใหญ่คนกูใหญ่แทนโกโลกด้วยเนี่ย
อืม
คันบอกเสียกูนี่
โอ้ย
เศร้า
ไม่ใช่มาหาเลย
แต่ว่าจะบอก
ฮะมานี่
คนว่าพี่บ้าเลยหัว
นี่เขาพร้อมครับนี่เขาพร้อม
อืมเขาดิ
อ่าครับเอาตัวนี้ก็เอาโซ่สิ นี่ฮะพี่น้อง
ว้าครับไม่เถอะวะ
เออโอ้กินเป็นแต่มีแห้งเนี่ยแม่ บ้านนั้นว่ามักสาวพ่อผู้สาวเก่านะ
ยังบอกแจ้งลูก ใครขุดผม
โอ้ นี่ครับ นี่นี่มาบักแจงครับ
ผู้สาวเก่า
เดี๋ยว
เอ้ย
เนี่ย
มันหากันมาก่อน สาธุ
อืม
จะไปดูเลยไหม
ขอสิ่งที่ดีสุดขอคุ้มครองหลานเด้อสาธุไอ้ดุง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 
อืม ว่า
คุ้มครองหลานเด้อไอ้ดุงอัน
พ่อมึง
ไอ้ดุง
เอ้ยกูจะเขาพุ่นมันเขานั่ง
บ้านเดี๋ยวเดี๋ยว
กินกินกิน
กิน
ไอ้ดุง ผม
บอกกินไหม โอ้ยยังเหรอยังไงนะ
โอเคโอเค โอเค
เอ้ย
อีใส่ตรงนี้เลย
อืม โอ้ยที่ใส่จี
นี่ครับ
โอ้ลืมหนังผิดทางตัวนี้
แซ่บครับแซ่บตับครับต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 ับ
อืม
อืม ตับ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 ครับ โอ้แบบ ไปแบบ
น้ำใส่
เอาโอเคครับโอเคครับ ผมผมผมทำกำลังกินข้าวข้าวกินข้าวครับกินข้าวกินข้าวครับกำลังเมนูครับเมนูลงไปแบบนู้นนะครับ
อ่า
ไปถึงทั่วประเทศครับ
มาครับเพราะเราจะออกมามันจะเป็นนั่นเงี้ย
ครับถึงทั่วประเทศครับ
อืมเราจะเราจะลงตากลงทางมันหลายคน
ครับ โอเค ถึงทั่วประเทศ
มาครับ มาครับหัวหน้าลมช่วยครับ
อืม
หัวหน้าซอยภาษี
เดียวผู้เดียว
หัวหน้าเชียนเมาหัวหน้าซอยยังลม เหลือผู้เดียวแล้วครับอยู่ในโจกโลกไงครับเพื่อนเขากลับไปบ้านไม่ไปแล้วครับแต่ว่าเราว่าสิอยู่อีกหลายสมัยอยู่ อ่า เป็นอยู่พร้อมกันกับนายกกุละนายกตู่ <laughs> อ่ะ
ผม
อ่า
ผมผมจะพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดได้ไหม
อ่ากินไปน้ำอ่า ได้ได้ได้กินไปน้ำบอยพร้อม
อ่าผมผมพูดว่าผมจะบอกว่าผม ผมผมคุมซอยประเทศครับ ที่ว่าลูกพี่ใหญ่ผมไปแล้วสาม
อืม
แล้วลูกน้องไปแล้วสอง แล้วผม ที่บ้านสมองใหม่ครับผมคุมซอยประเทศครับคุมซอยประเทศแต่ว่าคืนนี้นะ
อืม
พี่น้องก็ไปนะ จะจะว่าผม
ลูกพี่นี่มีใครบ้างครับสามนะมีใคร
มี มี
หนึ่ง
มีของ ตะบอง
นะป้าปอง
ตะบองแล้ว
อืม
เท่า
ป้าเล็ก
บาเล็กแล้วก็เท่าเต่า
ป้าตำรวจเล็ก แล้วก็ไอ้
เท่าเต่า
ไอ้เต่าสิทธิ์เต่าทองเนี่ยสิทธิ์นสบ
เราติดติดน้องทั้งหมดแล้วก็มี
ลูกน้องลูกน้องเหรอครับลูกน้องอ่ะ
รถท่า
โอล่าเออใครอีกใครอีกครับ
โซล่า มีมีโซล่าเนี่ยก็มีเบน
บินบินบิน
โอ้
มีเบน
อ่าทุกนี่เป็นลูกน้องของหัวหน้าร้อยไปเชครับ
ไป ไปไปเมืองเลยครับ
อ่า
ลูกน้องผมแค่สามคนแล้วลูกพี่ผมไปสาม
อ่า
ประมาณหกโอเค
โอ้
ใช่ไหมครับ
เอ้ย
มีมีผมคนเดียวครับผม
นี่ผมคนเดียวที่ยืนอยู่คงพัน
ครับคือนี่แหละเหมือนเหมือนที่ว่าเรามาอย่างนี้นะผมคุมซอยภาษีครับ
อ่า
ที่บ้านสว่าง
อ่า
ที่ตำรวจคนไหนเข้ามาเนี่ย
อ่า
หาม
อ่าเอา
หามนะคุม
เอาสุดยอดเลยครับ
คุมคุมซอยภาษี
ถ้ามาถ้ามาต้องเจอกับหัวหน้าซอยบาเซ
เออ
เดี๋ยวมาถามหาเลยนะครับเอาเอายก
บอกว่า ผมผมผมพูด
เอาชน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 
ผมผมพูดนั่นมา เขามาหาใคร
อ่า อ่า
อันที่ว่าคนคนคุมซอยภาษี
ยก
ชื่อว่าไงวะ
ยกเลยยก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 ถ่ายโดนหมด
บอก ผม บอกผมบอกแล้ว
ยกไป
ผมบอก ผมบอกอีกครับ
<laughs> เออยกมือมา
ว่ามึงโดนตัวตัวหนูแล้วก็มาจับผู้ฟ้องอยู่ดิ
หืม นี่คือ
ก็ยังตัวไปตัวตัวหัวใจไม่รู้
บ่ มึงเนี่ยมาบักหนาไม้มาใส่ว่ามึงเงึด ขอบ่ได้สุมา
เออเอาอย่างพอกันพอกันเนี่ย อืม
ไปนะครับ กินเสียปะครับกินข้าว
เอายาไปก่อนเอายายาพักไปก่อน
ครับกินเสียปะครับกินกินข้าวเสียปะ
เออเออ
อันคืนนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับเด้อ เพราะว่าผมผมคืนนี้จะ
ไปโล
บ่บ่ครับจะ เครื่องเพียงนะครับบ่อะไรหรอกเครื่องเพียง
อ่าอ่า จัดไป
ไอ้ลง มาดูว่าเขาหูเลย มาดูว่า
อืม
มาดูว่าน้องสะอาด บ้านน้องแสงน้องเหนียว
อันนี้กับผู้บ่าวครับนี่กับผู้บ่าวครับไม่เมียหรอกครับอืม
สาธุ
เป็นสวดครับครับ อ่าคือว่าละจักไปสิมาเอา <laughs> อยู่เพราะวันนี้ละเออ
ผมไปไหม
เบ้าจาอันนี้เบ้าจาอันนี้เบ้าลุ่มช่วย <laughs> เวลาแจ้งเอ่อซอยภาษีซอยเซียนเมาอ่าซอยยางลม ซอยลมลุก
อดสัญญาจริงขาดอดสัญญาจริงขาดทั้งขิงครับ
อ่า
อดสัญญาจริงทั้งมันตายอดสังว่าน้ำพ่อผู้ดี เจ้าหมูมันเสียผู้ที่สันคาตาใส หากว่าไฟมาบ้านผู้ใดจริงก็ตาน้มนี้แล้วนางเอ้ย
โอ้นางเอ้ย
จับ
จบ
จับจับเพื่อขอหยอเพื่อขวงเดี๋ยวสิลืมมือเร็ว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 ใส่เร็วเร็วใส่มือน้องเอ้ย
อ่า
ไอ้ดวงเอ้ย
อ่า
เอ็นไก่ลมอนกดน้องเชียงลาง
กอดหมอนเชียงล่าง ชี
คิดถึงนาน้องนาง
ดหน้า นวลนางสุดอ่างว้างหัวแต่วอน
วัง ว่าแต่วัน งอนไม่เก่าถึงเราไม่เคยมุนนอน
นอนไม่เก่า
บัดนี้ไม่มีงามงอนเขาจองนี่จำจากใจ หลายเอ้ยคิดหอยเด้อ
อ่า
เห็นไปแบบสุเวียดเวียดนั่นล่ะ จากที่ว่าตรงที่ว่าไปที่สายตะวันออกอะใช่ไหม
คน ติดดิน คือหัวยิงไข่
หัวจริง
ย่านเจ้าไว้บ่ปากลงดิน
ต้องใจจริง
เจ้าตัวถูกคนนะ
ว่า
โอ้
เออเขา
โหจีมีปัญหาด้วยนี่
ว่าเขาว่าเรียนช่วยช่วย
ซอยเชียนเมาซอยภาษีซอยยางลม
ช่วยช่วยลบเออ
เออ
อันนี้นี่ เอาเอาฉากนี้ดูด้วย
เออ เออ
เอาฉากให้ดู
โอ้
เพชรเพชรนี่สวยสมา
เออซอยเชียนเมาแท้เลยนี่
สวยสมา
เออ
เอาเรื่องขึ้นนี่
สวยไปเสีย
เอาเรื่องขึ้น
นี่
เอาล่ะพี่
ที่ว่าเที่ยวคอยเที่ยวคอยคอยพิจารณาเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้ยดูไงดู
นี่นี่นี่ เออเราเช็ดเมาเนาะ
อืม
เออเอานั่งนี้
อ๋ออันนี้มันต้องใช้ยางลมเลยนี่
เรายังลมเราเช็ดเมาเนี่ยเออ เอาไปนั่งเตรียมเลย เออเออพอ
โอเค
เออ
บอกไว้บอกไว้บอกไว้ว่า
เออ นี่คือซอยเช็ดเมาเลยครับนี่
ว่านี่ใช้ยางลม
ซอยยางลมนี่ครับนี่มันต้องถึงขนาดนี้
อันนี้ตอนนี้
สวยไปเสียครับสวยไปเสีย
อ่าซอยภาษี
ลึก